ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการเล่าข่าวชาวบ้านทาง ไอ พี เอ็ม ที วี สตูลแชนแนล ช่องสองสองเก้านะคะ เพียงแค่ติดตั้งจานซ่อม ไอ พี เอ็ม ค่ะ ก็สามารถที่จะติดตามได้ในรายการของเรา นอกจากนี้ก็ยังมีช่องที่ว่าน่าสนใจอีกมากมายเลยทีเดียวค่ะ อยู่ในจานซ่อมเลยได้ว่านะคะ คุ้มจริงชัดจริงค่ะ ติดตั้งจานซ่อม ไอ พี เอ็ม นะคะ ร้อยยี่สิบช่องก็แลกกันได้เลยค่ะ และก็ที่สำคัญฝากช่องนี้ไว้ด้วยนะคะช่องร้อยยี่สิบเก้าช่องสตูลแชนแนลครบเครื่องเรื่องคนสตูลค่ะ และสำหรับในรายการเล่าข่าวชาวบ้านในช่วงที่สองนี้ยังคงอยู่กับดิฉัน patteyaporn malinee นะคะ มีข่าวสารที่นำเสนอกันอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวค่ะ ในช่วงนี้ก็เป็นเรื่องราวของเทศกาลวันปีใหม่กันบ้างนะคะ แต่ว่าก่อนที่ว่าถึงวันปีใหม่หลายหน่วยงานนั้นก็มีการจัดกิจกรรมรื่นเริงขึ้นค่ะนะคะบางที่ก็นะคะบางหน่วยงานเพราะว่าวันหยุดหลายวันในช่วงเวลานั้นก็จะไปท่องเที่ยวตามต่างจังหวัดค่ะนะคะก็อาจจะมีการจัดขึ้นก่อนค่ะ แต่ว่าบางหน่วยงานนั้นนะคะมีภารกิจค่ะในช่วงของเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อย่างเช่นว่าหน่วยงานสื่อมวลชนของเราก็มีภารกิจ เพราะฉะนั้นก็เลยมีการจัดก่อนล่วงหน้านะคะ นี่ก็เหมือนกันค่ะ ชมรมสื่อมวลชนจังหวัดสตูลก็มีการจัดกิจกรรมวันปีใหม่กันแล้วด้วยนะคะ เราจะเก็บภาพบรรยากาศมารับชมกันด้วยค่ะนะคะ ก็อบอุ่นค่ะในบรรดาพี่น้องสื่อมวลชนในจังหวัดสตูลของเราทุกแขนงเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นทีวีหนังสือพิมพ์วิทยุเสียงตามสายอะไรก็ดีนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปเลยภาพกิจกรรมในคืนวันนั้นค่ะเทรานซีวิวซีฟู้ดกันนะคะ และก็เรื่องต่อไปค่ะนี่ก็เป็นเรื่องของการต้อนรับเทศกาลวันปีใหม่เหมือนกันค่ะ ในเรื่องของบรรยากาศการท่องเที่ยวในช่วงปีใหม่นี้ที่สตูลบ้านเราต้องบอกว่านะคะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกค่ะเทว่าตอนนี้มาท่องเที่ยวรับประกันว่าประทับใจอย่างแน่นอนทางในเรื่องของความปลอดภัย แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวที่มีความสวยงามโดยเฉพาะทางทะเลตอนนี้นะคะ บรรยากาศคึกคักเป็นพิเศษแล้วก็เนืองแน่นแล้วค่ะนะคะ เรียกได้ว่าใครที่จะมาท่องเที่ยวจองล่วงหน้าได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปแลค่ะว่าบรรยากาศคึกคักนั่นเทท่าเรือท่องเที่ยวนั่นเป็นแบบเผลอนะคะ และก็เรื่องต่อไปค่ะนี่เป็นเรื่องของอาชีพเหมือนกันโดยเฉพาะไข่เทวานะคะมีพื้นที่ขุดบ่อแล้วก็อยากจะเลี้ยงปลาไม่รู้จะเริ่มต้นแบบไหน ห้าพัน ปลาที่ไหนค่ะนี่เรามีนะคะเทจะมานำเสนอนะคะเป็นเทเทวาจำหน่ายพันปลานิลค่ะปลานิลดำปลานิลแดงปลาหม้อนะคะมีเยอะเลยทีเดียวค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปเล่นะคะว่ามีการจำหน่ายพันปลานิลดำปลานิลแดงแล้วก็ปลาน้ำจืดอีกหลายชนิดนั้นเทไหนค่ะน่าสนใจแล้วใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นติดตามได้เลยค่ะในรายการเล่าข่าวชาวบ้านของเราค่ะ สำหรับช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะหลายๆหน่วยงานก็มีการจัดเฉลิมฉลองกันค่ะบางหน่วยงานก็ต้องมีการจัดกันก่อนค่ะเพราะว่าในช่วงวันปีใหม่จะเดินทางไปท่องเที่ยวตามต่างจังหวัดหรือว่าเทต่างๆนะคะสื่อมวลชนสตูลก็เหมือนกันค่ะมีการจัดงานวันปีใหม่ไปแล้วด้วยนะคะช่วงเทศกาลปีใหม่หลายหน่วยงานหรือว่าโรงเรียนต่างๆหลายแห่งบางจะจัดกิจกรรมปีใหม่ขึ้นภายในหน่วยงานหรือว่าโรงเรียนถ้าเป็นโรงเรียนก็เปิดโอกาสให้นักเรียนได้แสดงออกแล้วก็ได้สนุกสนานกันอย่างเต็มที่ภายใต้ความดูแลของคุณครูในโรงเรียนนะคะให้เด็กๆได้สนุกสนานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะแล้วก็เป็นเวทีให้เด็กได้แสดงออกอย่างถูกต้องด้วยนะคะและในหน่วยงานต่างๆก็จัดขึ้นเพื่อสร้างความสามัคคี ในหน่วยงานสร้างขวัญกำลังใจให้แก่พนักงานหลังจากที่ทำงานเหน็ดเหนื่อยมาครบหนึ่งปีแล้วโดยเฉพาะหน่วยงานองค์กรใหญ่ๆมักจะมีการจัดขึ้นนะคะในส่วนของสตูลบ้านเราค่ะหน่วยงานที่ว่าจัดขึ้นเป็นหน่วยงานแรกก็คือสื่อมวลชนนั่นเองนะคะเหตุที่ว่าจัดขึ้นมาก่อนเพื่อนไม่ใช่ว่าอยากกินอยากนกก่อนเพื่อนแต่ว่าเพราะว่าในช่วงวันหยุดยาวส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ไม่ว่าวันสุดท้ายปีหรือว่าวันแรกของปีใหม่แม้กระทั่งช่วงรอยต่อระหว่างปีเก่ากับปีใหม่สื่อมวลชนของเราก็ทำงานแบบไม่ได้หยุดเลยประมาณว่านะคะไม่ได้อยู่รวมกับครอบครัวญาติพี่น้องเพราะว่าเป็นภารกิจของเราที่ว่าต้องเก็บภาพประทับใจนะคะก็เลยต้องมีการจัดงานกันล่วงหน้านี่คือสาเหตุนะคะได้เก็บภาพความสวยงามหรือว่าภาพกิจกรรมต่างๆมาฝากท่านผู้ชมนั่นเองค่ะเพราะว่าช่วงดังกล่าวนอกจากว่าเรื่องของความสนุกสนานแล้วในเรื่องของอุบัติเหตุก็มีนะคะเรียกว่าถ้าพี่น้องไม่นอนสื่อมวลชนของเราก็นอนไม่ได้นะคะ ไม่ว่าความสนุกสนานหรือว่าความทุกข์ที่ว่าเกิดขึ้นในช่วงดังกล่าวทั้งหมดคืองานของเราค่ะแต่เราก็นะคะให้เกิดอยากใจเกิดแต่เรื่องของความสนุกสนานดาเรื่องมีความสุขกันค่ะโดยเฉพาะในช่วงเข้าดาวนะคะหลังจากเที่ยงคืนเข้าสู่วันใหม่บรรยากาศจุดพลุซี่มุมเมืองในเขตเทศบาลนั้นก็ถือว่าสวยงามจับใจค่ะและง่ายๆว่าไม่ต้องนอนกันเลยนะคะเพราะว่าได้ยินเสียงพลุดังตรึมตรึมกันอยู่ตลอดซี่มุมเมืองเลยทีเดียวค่ะเราจะเก็บภาพบรรยากาศแบบนั้นมาให้รับชมกันด้วยนะคะทีนี้รอบมาแหล่ภายในงานเททางชมรมสื่อมวลชนจังหวัดสตูลจัดขึ้นบ้างนะคะจัดขึ้นเทวรานซีวิวซีฟู้ดค่ะมีนายวีรนันท์เพ่งจันทร์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลค่ะให้เกียรติเป็นประธานนะคะมี ในงานก็จะมีการร้องเพลงรับประทานอาหารรวมกันค่ะแน่นอนทำงานมาเหนื่อยทั้งปีก็ต้องมีการจับฉลากของขวัญกันนะคะ ซึ่งของขวัญนี้หน่วยงานราชการถือว่าบรรดาสื่อมวลชนได้ไปทำข่าวแล้วก็นำเสนอกันนะคะจากเทต่างๆค่ะก็มีการมอบเป็นของขวัญวันปีใหม่ให้กับทางชมรมของเราด้วยนะคะเราก็มาจับฉลากกันค่ะงานนี้ก็แฮปปี้ทั่วหน้าเลยทีเดียวเพราะว่าทางของชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็คละกันไปนะคะทีมงานสตูลแชนแนลของเราวันนั้นก็รวมงานค่ะในวันนั้นก็โชคดีรับปีใหม่กันได้เพราะว่าได้รับรางวัลกันทั่วหน้าทุกคนเลยไม่มีใครพลาดถือว่าจะได้รางวัลนะคะผู้ใหญ่ใจดีถือว่ามารวมงานก็ควักเงินควันทุ่งปลอบใจเล็กๆน้อยๆก็ถือว่ามีความสนุกสนานค่ะหน่วยงานและก็คนทำข้าวนะคะเราในฐานะสื่อมวลชนตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมาถ้าหากว่าไปสร้างความไม่บายใจหรือว่าขัดอกขัดใจอะไรในช่วงส่งท้ายปีเก่าก็ต้องขอให้อภัยกันนะคะเพราะว่าปีหน้าฟ้าใหม่เรายังคงต้องพบเจอกันแล้วก็ทำงานรวมกันอีกเหมือนเดิมค่ะสำหรับช่องสตูลแชนแนลของเรานะคะก็อย่างก้าวเข้าสู่ปีที่สองแล้วนะคะ สำหรับภารกิจที่สองปีที่สองนี้ค่ะเราจะเน้นหนักหรือว่านะคะจะเป็นไปในทางแบบเผลอเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะคะเพื่อที่จะให้สตูลของเราพี่น้องชาวสตูลค่ะนะคะได้รับรูปแบบในเรื่องของการนำเสนอข่าวสารค่ะนะคะสตูลแชนแนลของเราค่ะก็เป็นช่องที่ว่าต้องการจะรับใช้พี่น้องประชาชนให้สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นแบบใกล้ชิดพี่น้องมากยิ่งขึ้นก็ต้องติดตามและก็ให้กำลังใจเราพร้อมกับทีมงานต่อไปนะคะ ก็เรียกได้ว่าสนุกสนานกันอย่างแรงเลยทีเดียวนะคะสำหรับพี่น้องสื่อมวลชนในจังหวัดสตูลของเรานะคะก็มารวมตัวกันค่ะในวันนั้นนะคะเรียกได้ว่าได้ของขวัญติดไม้ติดมือลอบกันไปตามๆกันค่ะถึงแม้ว่าของขวัญที่ว่าเตรียมไว้ไม่พอนะคะกับจำนวนคนสมาชิกที่ว่าไปรวมงานค่ะแต่ก็มีผู้ใหญ่ใจดีหลายๆท่านนะคะได้มีการแจกซองกันด้วยค่ะก็ไม่มีการน้อยใจแต่อย่างใดทุกคนนั้นก็มีของขวัญมีของสำหรับคนติดกลับบ้านไปอย่างทุกคนเลยทีเดียวค่ะยังไงก็ฝากขอบพระคุณด้วยค่ะสำหรับผู้ใหญ่ใจดีที่ว่ามีการสนับสนุนของชมรมสื่อมวลชนจังหวัดสตูลทุกท่านด้วยก็แล้วกันนะคะเห็นไหมคะที่ว่าเรามีการจัดล่วงหน้ากันแบบนี้เป็นเพราะว่าในวันที่ว่าเขาสนุกสนานกันนะคะเดินทางท่องเที่ยวกันหรือว่าในช่วงเวลาเข้าดาวค่ะนั่นก็คือว่าเป็นช่วงเวลาของการทำงานของพวกเราสื่อมวลชนเพื่อที่จะเก็บภาพบรรยากาศความสวยงามความประทับใจและก็ในเรื่องราวของอุบัติเหตุบนท้องถนนก็ดีค่ะนี่ก็เป็นภารกิจการทำงานของพวกเราในช่วงเวลานั้นเพราะฉะนั้นก็จึงมีการจัดวันปีใหม่กันล่วงหน้าแบบนี้นั่นเองนะคะเอาละค่ะไปในเรื่องต่อไปนะคะเรื่องนี้ไปเลยบรรยากาศคึกคักกันบ้างค่ะเทท่าเรือท่องเที่ยวของเรานะคะเทสตูลบ้านเราค่ะตอนนี้นะคะอย่างที่บอกว่าปกติแล้วก็จะมีเรือที่ว่าไปส่ง ตามเกาะต่างๆถือว่าเป็นเทพักค่ะถึงที่นี้แหละก็มีทริปพิเศษด้วยที่ว่าอยากจะบอกนะคะก็คือว่ามีเรือท่องเที่ยวที่ว่าเที่ยวได้เลยทุกเกาะค่ะในสตูลแต่ว่ากลับมาพักนะคะที่บนฝั่งค่ะ อืมน่าสนใจค่ะนะคะปีนี้ก็ถือว่าเป็นทริปพิเศษเลยทีเดียวใครที่ว่าจองไม่ทันห้องพักไม่ทันเต็มไปหมดแล้วที่เกาะนั้นก็อย่าน้อยใจค่ะสามารถมาท่องเที่ยวตามเกาะต่างๆในสตูลบ้านเราได้ทุกวันเลยไปชมข่าวนี้ได้เลยค่ะ ช่วงเทศกาลปีใหม่นี้แน่นอนว่าแหล่งท่องเที่ยวตามเทต่างๆนั้นก็ต้องแน่นขนาดกันอย่างแน่นอนค่ะสำหรับใครที่ว่าต้องการจะไปไหนนั้นต้องมีการจองกันล่วงหน้านะคะในโซนสตูลของเราก็เหมือนกันค่ะบรรยากาศการท่องเที่ยวทางทะเลของจังหวัดสตูลก็กลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ว่าเข้าสู่ฤดูกาลท่องเที่ยวหรือว่าไฮซีซั่นนะคะ เมื่อเข้าสู่ช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แหล่งท่องเที่ยวที่ว่าสำคัญโดยเฉพาะเกาะลีเป๊ะค่ะ เทวนักท่องเที่ยวได้ให้ฉายาว่ามันดิฟเมืองไทยนั่นก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวนะคะตอนนี้จะเห็นว่าบริเวณท่าเรือปากบาราคึกคักอย่างมากนักท่องเที่ยวก็เริ่มทยอยกันไปแล้วนะคะไปเที่ยวค่ะโดยเฉพาะฝรั่งต่างชาตินั้นนะคะช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ว่าเขาเริ่มจะหนีหนาวกันค่ะประเทศไหนที่ว่ามีแดดอบอุ่นเขาจะมาหาแดดกันนะคะโดยเฉพาะช่วงนี้ประเทศไทยคือเป้าหมายที่ว่านักท่องเที่ยวโซนยุโรปเข้ามาเที่ยวอาบแดดกันค่ะเพราะว่านักท่องเที่ยวชาวยุโรปอเมริกาหรือว่าสแกนดิเนเวียกลุ่มนี้เขาจะมาหาแดดกันนะคะประเทศไหนเอื้ออำนวยและก็ไม่มีปัญหาเขาจะมากันค่ะและที่สตูลของเราก็มีโอกาสได้ต้อนรับเพราะว่านักท่องเที่ยวชาวไทยเทวาชอบอากาศเย็นเขาก็แห่ขึ้นเหนือนะคะส่วนทางกับชาวต่างชาติเทวาเขานะคะแห่ลงมาทางภาคใต้ค่ะเพราะว่าภูเก็ตมีปัญหาสมุยมีปัญหาแน่นอนกระบี่พังงาและสตูลก็เป็นอานิสงส์ตรงนี้เลยนะคะ ตอนนี้เกาะลีเป๊ะนั้นนักท่องเที่ยวเต็มหมดแล้วค่ะพอช่วงหยุดยาวนะคะในตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดธันวาคมเป็นต้นไปก็คึกคักค่ะคนไทยก็แห่เที่ยวกันในช่วงนี้แน่นก็แทบแตกเลยทีเดียวนะคะเราขอบอกพี่น้องคนสตูลว่าเกาะลีเป๊ะของดีของเรานั้นเราคอยเก็บไว้เที่ยวค่ะให้คนบ้านเข้ามาเที่ยวกันก่อนนะคะคนสตูลบ้านเราก็ไปเกาะแขแขเช่นบุโลนเกาะลีดีหรือเที่ยวแบบวันเดียวก็ได้ค่ะไปลบก็ดีว่านะคะก็ยังมีเทท่องเที่ยวอีกมากมายค่ะโดยเฉพาะรูปแบบโฮมสเตย์ไม่ว่าจะเป็นเกาะซาหร่ายก็ดีนะคะแล้วก็ตอนนี้ค่ะรับรองเลยว่าของแพงอย่างแน่นอนเพราะนักท่องเที่ยวมากจริงๆแต่ก็ใช่ว่าเกาะบูโลนลีดีจะไม่มีคนเพราะว่าถือว่าเป็นเกาะแค่ๆที่ว่าเราสามารถรับวันได้นั่นเองค่ะนี่ก็คือแหล่งท่องเที่ยวสำคัญที่ว่าสามารถดึงเม็ดเงินเข้าจังหวัดปีละอย่างมหาศาลแต่สำหรับใครที่ว่าจะไปเที่ยวตอนนี้นะคะผู้ประกอบการบอกว่าถึงแม้ว่าจะเต็มแต่วันศุกร์นี้เป็นต้นไป ก็จะเปิดเที่ยวเรือเพิ่มค่ะเรือออกทุกหนึ่งชั่วโมงนะคะใครที่ว่าอยากแวะไปเที่ยวไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้ไปถ้าไปแล้วเป็นทริปพิเศษแบบเที่ยวมัดทุกเกาะค่ะแล้วก็กลับมานอนบนฟังแบบนี้ก็มีให้บริการนะคะเพราะว่าเทพักบนฟังแถวละงูนั้นก็สวยงามแล้วก็ได้บรรยากาศไม่แพ้ตอนอยู่บนเกาะเลยค่ะเทพักรีสอร์ทเทเห็นนะคะ ก็มีไล่แห้งถือว่าสามารถเลือกกันได้เลยค่ะแต่ที่สำคัญเลยนะสำหรับผู้ประกอบการบ้านเราที่ว่าทำให้นักท่องเที่ยวหลั่งไหลเข้ามาก็คือว่าการไม่เอาเปรียบนะคะเรียกว่านักท่องเที่ยวมาแค่ไหนแต่ความปลอดภัยก็สำคัญที่สุดสำหรับการให้บริการค่ะเรือลำไหนนักท่องเที่ยวนะคะไม่สวมชูชีพไม่ออกค่ะลำไหนน้ำหนักเกินก็ไม่ออกเช่นกันเจ้าท่าตำรวจก็คอยตรวจสอบเรื่องนี้นะคะยังไงก็สามารถที่จะมาเที่ยวบ้านเราได้อย่างสบายใจค่ะ ค่ะนะคะก็ต้องบอกว่ามาเที่ยวได้เลยค่ะไม่ต้องกลัวห้องเต็มนะคะถึงแม้ว่าเทเกาะนั้นไม่ทันแล้วแต่ว่าถ้าอยากเที่ยวเกาะเทสตูลบ้านเราในช่วงแรกนี้ต้องบอกว่าเชิญมาได้เลยค่ะมีความสวยใสนะคะหาดทรายขาวเนียนค่ะใต้ท้องทะเลนั่นปะการังสวยๆนะคะมีปลาการ์ตูนค่ะว่ายมาต้อนรับนักท่องเที่ยวนะคะแล้วก็ในเรื่องของเกาะต่างๆตอนนี้ก็ต้องบอกว่าวิวทิวทัศน์นั้นสวยงามมากๆเลยทีเดียวค่ะในช่วงของไฮซีซั่นนะคะถึงแม้ว่าจะไม่มีห้องพักเทบนเกาะแล้วเต็มแล้วแต่ว่าสามารถเที่ยวได้ทุกเกาะเลยทีเดียวค่ะเพราะว่าจะมีบริการทริปพิเศษกันด้วยนะคะก็กลับมาพักริมทะเลค่ะเทบนฝั่งก็ได้ค่ะเพราะว่าก็จะมีรีสอร์ทเทพักอีกมากมายที่ว่าท่านสามารถที่จะพักแล้วก็ได้มองเห็นท้องทะเลริมทะเลได้อย่างสบายเหมือนกันนะคะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ว่าเรานำเสนอค่ะมาเที่ยวสตูลบ้านเรารับประกันว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะในช่วงวันหยุดเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้ชาวสตูลของเรายินดีต้อนรับนะคะไปในเรื่องต่อไปค่ะอันนี้เป็นเรื่องของอาชีพเสริมนะคะอ่ะบางคนบอกว่ากลายเป็นอาชีพหลักไปเลยค่ะถ้าเกิดว่าเลี้ยงมากๆนะคะในเรื่องของการเลี้ยงปลาน้ำจืดค่ะใครที่ว่ากำลังมองหาพันธุ์ปลาอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นปลาหม้อปลานิลหรือว่าจะเป็นปลาสวายปลาดุกค่ะแต่ว่านี่นะคะที่ว่าเราไปทีมงานสตูลแชนแนลของเราไปนี่ก็ยังคงมีพันธุ์ปลาค่ะปลานิลดำแล้วก็ปลานิลแดงนะคะที่ไหนอยากทราบไหมคะ ถ้าอยากทราบแล้วก็ติดตามข่าวนี้ได้เลยค่ะ ก็มาในเรื่องของอาชีพนะคะใครที่ว่าสนใจในเรื่องของการเลี้ยงปลาน้ำจืดค่ะฟังข่าวนี้รับประกันว่าได้ประโยชน์นะคะในเรื่องของการจำหน่ายพันธุ์ปลานิลค่ะทั้งนิลดำแล้วก็นิลแดงแล้วก็อีกหลากหลายชนิดนะคะแต่วันนี้เราจะมาแลในเรื่องของพันธุ์ปลานิลดำปลานิลแดงค่ะอาชีพต่างๆที่ว่าเราได้นำเสนอไปแล้วก็มากมายก็ถือว่าเป็นทางเลือกสำคัญนะคะสำหรับใครหลายคนที่กำลังมองหาอาชีพเสริมเพิ่มรายได้นี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงนะคะที่ว่าเราจะแนะนำสำหรับท่านผู้ชมใครที่ต้องการเลี้ยงปลานิลแล้วก็กำลังมองหาพันธุ์ปลานิลที่ว่าแข็งแรงและมีคุณภาพค่ะ นี่แหละโบเราก็ไปเทฟาร์มพันธุ์ปลาขวนกะลงค่ะตั้งอยู่บ้านขวนหลอนหมู่ที่สามตำบลขวนกะลงอำเภอขวนกะลงจังหวัดสตูลนะคะเจ้าของฟาร์มและผู้ดูแลคือนายดิกฟีเล่ค่ะชาวเนเธอร์แลนด์ถือว่ามาอยู่ที่สตูลยี่สิบกว่าปีแล้วนะคะจึงสามารถพูดภาษาไทยได้ชัดเจนค่ะดังนั้นเราไม่ต้องใช้ล่ามแต่ประการใดนะคะคุณดิกบอกกับเราค่ะว่าได้จบการศึกษาทางด้านการเกษตรที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ค่ะก็ได้มาที่ประเทศไทยตอนแรกก็มาเป็นครูสอนวิชาเกษตรที่วิทยาลัยการเกษตรและเทคโนโลยีภาคใต้ที่ควนกาหลงนะคะ แล้วก็ได้แต่งงานมีครอบครัวที่นี้ค่ะจึงลาออกจากครูมาทำอาชีพธุรกิจส่วนตัวโดยนำความรู้เที่มีนะคะมาทำฟาร์มปลาค่ะโดยการเพาะพันธุ์ลูกปลาเพื่อให้เกษตรกรอื่นๆเสือไปเลี้ยงต่อนะคะ สำหรับฟาร์มพันธุ์ปลาแห่งนี้ค่ะมีพื้นที่สิบสองไร่นะคะ จำหน่ายพันธุ์ปลาเดือนละ สองถึงสามหมื่นตัวค่ะพันธุ์ปลานิลจำหน่ายตัวละสามบาทห้าสิบถึงห้าบาทขึ้นอยู่กับขนาดแล้วก็อายุของปลานะคะปลานิลทีนี้ก็มีบ่อปลา เก้าบ่อค่ะจริงๆแล้วก็มีพันธุ์ปลาน้ำจืดหลายชนิดอย่างเช่นว่าปลานิลปลาหม้อปลาสวายปลาทับทิมปลาดุกแต่ว่าตอนนี้ขายไปหมดแล้วนะคะเพาะพันธุ์ไม่ทันค่ะแต่ว่าวันที่เราไปนี่ค่ะยังมีปลานิลอยู่หลายบ่อค่ะทั้งปลานิลดำแล้วก็ปลานิลแดงนะคะปลามีรูปร่างปลานิลนั่นก็มีรูปร่างคล้ายกับปลาหม้อเทศค่ะแต่ว่าแตกต่างตรงที่ว่าปลานิลมีลายสีดำแล้วก็จุดสีขาวสลับกันไปบริเวณครีบหลังครีบก้นแล้วก็ลำตัวมีสีเขียวปนน้ำตาลมีลายผาดดำผาดว่างตามลำตัวค่ะมีความยาวประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเซนติเมตรปลาเศรษฐกิจแพร่พันธุ์ขยายพันธุ์ได้เร็วและก็ง่ายนะคะและก็มีรสชาติดีค่ะปลานิลสามารถอาศัยอยู่ได้ในน้ำจืดแล้วก็น้ำกร่อยนะคะ ปลานิลกินอาหารได้หลากหลายอย่างเช่นว่าไรน้ำตะไคร่น้ำตัวอ่อนของแมลงกุ้งฝอยผักบุ้งปลานิลก็มีนิสัยชอบอยู่รวมกันเป็นฝูงค่ะนะคะมีความอดทนแล้วก็ปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมได้ดีสำหรับปลานิลแดงปลานิลสีแดงนั้นก็มีการกลายพันธุ์จากการผสมข้ามพันธุ์ระหว่างปลานิลกับปลาหม้อเทศซึ่งนอกจากสีภายนอกจะแตกต่างจากปลานิลธรรมดาแล้วภายในตัวนะคะ ปลาเทวาผนังช่องทองยังเป็นสีขาวเงินค่ะคล้าย ผนังช่องทองของปลากินเนื้อแล้วก็สีของเนื้อปลาเป็นสีขาวชมพูคล้ายเนื้อปลาทะเลที่เรียกว่าปลานิลแดง ซึ่งแท้ที่จริงก็คือโรคปลานิลธรรมดาแต่ว่าเกิดจากการกลายพันธุ์โดยเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของสีของลำตัวเท่านั้นค่ะแต่ยังคงรูปร่างของปลานิลไว้เช่นเดิมนะคะ แต่ลูกที่ว่าพิษพอพิษแม่ของปลานิลชนิดนี้กลับมีผลในทางบวกคือมีผลดีแก่ตัวของมันเองค่ะก็คือปลาที่ว่ามีสีสวยเป็นสีชมพูอมแดงซึ่งปลานิลแดงนี้สามารถ นำมาเลี้ยงเป็นปลาสวยงามได้ด้วยนะคะเมื่อนำปลานิลแดงมาประกอบอาหารพบว่าปลานิลแดงกลับให้รสชาติที่ว่าดีค่ะแล้วก็คุณภาพสูงว่าปลานิลธรรมดานะคะสำหรับใครที่ว่าต้องการปลานิลหรือว่าต้องการพันธุ์ปลาน้ำจืดก็สามารถติดต่อได้ค่ะที่หมายเลข ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า หก เจ็ด เก้า นะคะเรามาฟังเสียงของคุณดิ๊กค่ะเราในเรื่องของการทำฟาร์มพันธุ์ปลาแห่งนี้กันเลยนะคะ ท่านผู้ชมคะตอนนี้ดิฉันนะคะก็อยู่กับคุณดิ๊กค่ะซึ่งก็เป็นเจ้าของบ่อพันธุ์ปลาแห่งนี้อยู่ที่อำเภอควนกาหลงนะคะหลายๆคนก็คงจะนะคะคิดว่าพันธุ์ปลาที่เลี้ยงตามบ่อต่างๆของชาวชุมชนชาวท้องถิ่นที่เราได้นำเสนอกันนั้นเอามาจากไหนค่ะก็เป็นส่วนหนึ่งจากพื้นที่แห่งนี้นะคะยังไงก็อยากจะถามคุณดิ๊กนะคะว่าสำหรับบ่อปลาแห่งนี้นะคะตอนนี้มีพันธุ์ปลาอะไรบ้างคะ
เอ่อทีนี้เรามีโดยเฉพาะปลานิลทั้งปลานิลดำกับปลานิลแดงหรือบางคนเรียกว่าปลาทับทิม
อืม ค่ะ
และก็เราเพาะลูกปลาหมอด้วยครับ
อืมค่ะแล้วพื้นที่แห่งนี้มีอยู่กี่ไร่ได้คะ
เอ่อตอนนี้เรามีฟาร์มสองแห่งครับคือฟาร์มนี้ก็มีสิบสองไร่และก็อีกพื้นที่หนึ่งเป็นประมาณห้าไร่ครับ
ค่ะ อืม ค่ะตอนนี้มีปลาในลักษณะของอายุปลาเท่าไหร่คะกี่วันได้คะ
ก็ส่วนใหญ่เราต้องอนุบาลลูกปลาประมาณหกถึงแปดสัปดาห์ถึงจะมีขนาดเหมาะสมที่จะไปเลี้ยงในในบ่อดิน
อืม ค่ะ
หรืออาจจะยาวกว่านิดหน่อยแต่ไปเลี้ยงในกระชังครับ
อืม ค่ะอ่าแล้วถ้าเกิดว่าคนที่มาซื้อต้องการจะรู้ในเรื่องของวิธีการเลี้ยงปลาให้ได้มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงเราสามารถแนะนำได้ใช่ไหมคะ
กับกับคือแต่ผู้เลี้ยงก็มีคำถามก็เราปรึกษาได้ครับ
อืม
หรือให้การแนะนำว่าเรื่องอัตราการปล่อย
ค่ะ ค่ะ
การให้อาหารเอ่อการดูแลคุณภาพน้ำ
ค่ะ
ครับผม
ทางนี้นะคะคุณดิ๊กก็ต้องว่าบอกว่าเคยเป็นอดีตครูมาก่อนนะที่สอนจากที่ไหนคะ
ครับครับคือเราจบจากมหาวิทยาลัยเกษตรแต่ว่าที่บ้านผมคือประเทศเนเธอร์แลนด์
ค่ะ
แต่หลังจากนั้นก็ผมมาทำโครงการอาสาสมัครเป็นครูสอนประมงที่วิทยาลัยเกษตรสตูล
อ๋อค่ะ
ครับเป็นเป็นเกือบสิบปีแต่ในปัจจุบันก็ทำบ่อปลาส่วนตัวครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะนั่นก็นะคะเป็นการอธิบายชี้แจงจากคุณดิกฟีเร่ค่ะก็เป็นชาวเนเธอร์แลนด์ที่ว่ามาอยู่ที่สตูลบ้านเราเยสิบกว่าปีแล้วเพราะฉะนั้นก็แหลงภาษาไทยเราเรียกได้ว่าฉับจึกเลยทีเดียวไม่ต้องมีล่ามไม่ต้องมีคนแปลนะคะอธิบายได้แบบว่าเข้าใจขั้นตอนในการที่ว่านะคะเลี้ยงปลาน้ำจืดเลยทีเดียวค่ะเพราะว่า เขาก็มีความรู้ความสามารถเทวาจบตรงมาในเรื่องของด้านการเกษตรนะคะในเรื่องของการเลี้ยงปลานี้นะคะเขามีความชำนาญเพราะฉะนั้นใครที่ว่าไปเซอร์พันธุ์ปลาทีนี้นะคะก็สอบถามไปเลยว่าเลี้ยงแบบพลือนะคะแล้วก็มีอะไรบ้างที่ว่าเป็นเคล็ดลับในการเลี้ยงหรือว่าเลี้ยงแบบพลือให้ได้ปลาเทวาสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์นะคะแกมีถึงซ่องเทด้วยกันค่ะฟาร์มนะคะนั่นก็เป็นฟาร์มนึงที่ว่าเป็นการเพาะพันธุ์ลูกปลาตัวเล็กๆค่ะแล้วก็อีกฟาร์มนึงเดี๋ยวเราจะมาให้ติดตามรับชมกันในช่วงเวลาต่อไปค่ะนั่นก็เป็นการเลี้ยงปลาในกระชังแบบธรรมชาติก็สามารถที่จะติดตามกันได้เลยนะคะเอาละค่ะสำหรับในช่วงเวลานี้นะคะมาถึงในช่วงเวลาสุดท้ายของรายการแล้วนะคะดิฉัน patteyaporn malinee พร้อมกับทีมงานสตูลแชนแนลคงต้องขอลาทุกท่านด้วยเวลาเพียงเท่านี้ค่ะอย่าลืมนะคะต้องการที่จะรับทราบข่าวสารในสตูลบ้านเรานะคะก็สามารถที่จะเปิดมาได้เลยค่ะช่องสองสองเก้าจานซ่อม ไอ พี เอ็ม นะคะและสำหรับท่านที่ว่าต้องการจะแจ้งข้อมูลข่าวสารค่ะนะคะจดไว้ได้เลยต้องการที่จะสื่อสารมาที่ช่องของเรานะคะที่หมายเลขศูนย์ เจ็ด สี่ เจ็ด สอง สอง สี่ ห้า สามนะคะติดต่อมาได้เลยต้องการจะแจ้งข่าวนะคะข่าวดีข่าวร้ายหรือว่าได้ร่วมกลุ่มกันทำกิจกรรมต่างๆโครงการต่างๆในหมู่บ้านในชุมชน หรือว่าหน่วยงานต่างๆก็บอกบอกเราได้เลยหรือว่านะคะผู้ประกอบการต้องการเทวาหน่วยงานต่างๆต้องการเทวาจะสนับสนุนในรายการของเราค่ะก็สามารถที่จะติดต่อมาได้ค่ะเดี๋ยวเราจะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับไปแล้วก็บอกเล่าในเรื่องของรายละเอียดในการเทวาจะลงโฆษณาประชาสัมพันธ์ในรายการต่างๆของช่องสตูลแชนแนลของเรานะคะข้อย้ำหมายเลขศูนย์ เจ็ด สี่ เจ็ด สอง สอง สี่ ห้า สามค่ะสำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วนะคะคงต้องขออนุญาตลำลาด้วยเวลาเพียงเท่านี้มีความสุขมากมายทุกท่านค่ะแฮปปี้กันด้วยในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีปีใหม่แล้ว พ้องไทยจงแคล้วปวงภัย ช่วยกัน รับขวัญปีใหม่
ครับสวัสดีครับ พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสตูลที่รักและเคารพทุกท่านครับ
เธอเลิ งฤทัย ไว้มั่น
ครับกับผมนายสำริด
สี ปี
เลียงประสิทธิ์
ใหม่ไม้
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสตูลครับ
สุขใจ และกายรวมกัน
วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับเอ่อผมจะ
สำราญสำเริง
มาอวยพรปีใหม่
บันเทิ
ให้กับพี่น้องประชาชนคนสตูลทุกท่านครับ
ง มั่น สุขสันต์ยิ้มกัน
ครับ
ไว้ก่อน
ขอให้ทุกท่านนะครับ อายุยืนยิ่งร้อย
สิ่งที่ล่วงแล้วให้แล้วกันไป
ขวบปี วันนะ
อย่าได้ผูกใจ
เลิศนวลชวี
อาว รณ์
ผ่องแผ้ว
จับมือกันไว้
สุขะ ลาภ
อวยชัย
ยิ่งทวี
อวยพร
ยศศักดิ์
สุขสโมสร่
เพิ่มแห
เริงร
พละดีเพลิดแพร้ว
ง ความพลั้งพลาดล่วงเกิน
เปี่ยมด้วย สรรเสริญ
อย่ามาเมินระทม
ขอให้ทุกท่าน โชคดีตลอดปีใหม่
รวมน้ำใจ
มีเงินใช้ ไร้โรคาอย่าเจ็บอย่าจนครับ
ให้เกลียวกลมจงถืออารมณ์อภัย สวัสดีป
สวัสดีครับ ผีมนายวิทยชัยอรุณรามศักดิ์
ใหม่แล้ว พ้องไทยจงแคล้วปวงภัย
ประธานหอการค้าจังหวัดสตูล ในนามคณะกรรมการบริหารหอการค้าจังหวัดสตูลทุกท่าน
ช่วยกัน รับขวัญปีใหม่
นะครับ วันนี้
เธอเลิ
จะมาอวยพรปีใหม่
งฤทัยไว้มั่
ให้กับบรรดาท่านพ่อแม่พี่น้อง
น
ชาวจังหวัดสตูลทุกท่าน
สุขสีป
แต่ก่อนอื่นขีอเกริ่น
ใหม่ไม้
นะครับในภารกิจหลักของหอการค้า
สุขใจ และกายรวมกัน
บทบาทภารกิจของหอการค้าก็คือสนับสนุน
สำราญสำเริง
ส่งเสริม การค้า
บันเทิ
ของบรรดาผู้ประกอบการค้าในพื้นที่จังหวัดสตูลทุกท่าน
งมัน สุขสัน ต์ยิ้มกันไว้ก่อน
ในรอบปีที่ผ่านมา หอการค้าได้จัดกิจกรรมเพื่อเป็นการกระตุ้นนะครับและก็ส่งเสริมการค้าการขายของบรรดาพ่อแม่พี่น้องประชาชนในจังหวัดสตูล กิจกรรมหลักๆที่เราทำขึ้นมาที่เพิ่งผ่านไปนั่นก็คืองานหอการค้าแฟร์ กระตุ้นทางด้านเศรษฐกิจโดยตรงเรื่องการเงินการคลังก็คืองาน Mini Money Expo ซึ่งเราจัดมาเป็นครั้งที่สอง และในโอกาสปีใหม่ข้างหน้านี้ที่จะมาถึงปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นั้น
แย
กิจกรรมห้ลักๆก็ยังคงต่อเนื่องเหมือนเดิม
มยิ้ม ยินดีปรีเปร
ไม่ว่าจะเป็นงานหอการค้าแฟร์ซึ่งจะเป็นครั้งที่สอง
สุข เกษ มเปรมใจ
ในปีที่แล้วนั้นเราก็ได้รับการตอบรับ
เรามา
และก็ได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ตั้งต้น ชีวิตกันใหม่
ทั้งภาครัฐและภาคเอกชนเป็นอย่างดี
เราผูกใจไว้ไมตร
ในส่วนงาน Mini Money Expo นั้น
ี
ก็กำลังคิดดำเนินการกันอยู่ว่าเราจะจัด
ประสานน้ำใจเราไม่ให้
ครับซึ่งปีนี้ก็จะเป็นครั้งที่สาม
ราคา ตั้งต้นทุกทางอย่างด
นะครับ นอกนั้น ก็ได้คุยกับ
ี
หน่วยงานหลายหน่วยงาน
มารักกันให้คงมัน
ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือภาคเอกชน ไม่ว่า
ทวี
จะเป็นการจัดกิจกรรมส่งเสริมในทุกๆเรื่อง
ร่วมกัน รับปี ใหม่เธอ
นอกจากเรื่องการค้าไม่ว่าจะเป็นการศึกษาหรือให้ความรู้ ในเรื่องต่างๆเช่นว่าความรู้เรื่องกฎหมายให้กับนักเรียนหรือเยาวชนที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ อันสมควรที่จะรับความรู้ไปนะครับเพื่อเป็น ความรู้ที่จะติดตัวเข้าไป อันจะนำมาสู่ในเรื่องของ การเปิด เอ อี ซี ที่จะมาถึงไม่กี่วันข้างหน้านี้ ในโอกาสปีพศ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับคือปีใหม่ที่จะมาถึงนี้ ผมในนามหอการค้าจังหวัดสตูล ครับขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่บรรดาพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดสตูลทุกท่านมีเคารพนับถือ จงดลบันดาลให้ท่าน และบุคคลที่ท่านรักที่เกี่ยวข้องทั้งหมดจงประสบแต่ความสำเร็จ ความหวังในสิ่งที่ท่านมุ่งท่านหวังจงทุกประการ สวัสดีครับ
สวัสดีครับกับผมนายนิสิตชายพักผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสตูล มีภารกิจรับผิดชอบการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน เรามีโรงเรียนในสังกัด หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด โรง มีบุคลากร สองพัน เศษ ผมอยากจะกราบเรียนว่าหน้าที่ในความรับผิดชอบในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพการศึกษานั้น จำเป็นจะต้องอาศัยการมีส่วนร่วมจากภาคีเครือข่ายในทุกภาคส่วน และในโอกาสอันเป็นมงคลนี้ กับผมใกล้ขออ้างเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่พวกท่านนับถือได้โปรดดลบันดาลประทานพร ให้ท่านได้มีสุขภาพกายสุขภาพจิตที่สมบูรณ์ แข็งแรงคิดหวังสิ่งใดในสิ่งที่ถูกที่ควรก็ขอให้สมความปรารถนาทุกประการ สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครับ